สวัสดีครับ พบกับรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWin Pool อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เสนอตอนปั๊มสระว่ายน้ำ Emaux นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่นิยมมากที่สุดก็คือรุ่น เอส บี นะครับ วันนี้เราให้ดู รุ่น เอส บี สิบห้า นะครับ ครับ เอส บี สิบห้า นะครับ เอส บี สิบห้า ก็คือ พูดง่ายๆก็คือ หนึ่งจุดห้า แรงนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็มีคำถามนะครับ ลูกค้าบางคนก็ อาจจะไม่เข้าใจ เอส บี สิบห้า ก็คือ หนึ่งจุดห้า แรง แต่ว่าบางคนจะมาดูที่กิโลวัตต์ ไหนบอกว่า หนึ่งจุดห้า แรง ทำไมตัวนี้เขียน หนึ่งจุดสาม จริงๆแล้วตัวนี้ไม่ใช่แรงม้านะครับ แต่ตัวนี้ก็คือกิโลวัตต์นะครับ ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วก็ ถ้า หนึ่งจุดห้า แรงม้าก็จะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย กิโลวัตต์นะครับ เอ้ย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ หรือ หนึ่งจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ แต่ตัวนี้มันก็จะเป็นค่าประมาณการก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ อันนี้เรียนให้เข้าใจตรงกันนิดนึงนะครับ เอส บี สิบห้า ก็คือ หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ ตัวนี้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็ตัวนี้เป็น H นะครับ H min แล้วก็ โฟร์ Max นะครับ มาดูกันว่าที่มาจากโรงงานเลยเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มที่ค่อนข้างจะมาตรฐานนะครับ มีอุปกรณ์มาให้ครบครันนะครับ ที่ขาดไม่ได้มาตรฐานก็จะเป็น ตัวคู่มือการใช้งานนะครับ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย ปั๊มยี่ห้อนี้ ก็ทำมาดีมากนะครับ ในเรื่องของยูเนียนนะครับ มีโอริงมาให้เรียบร้อยระยะไซซิ่งอะไรต่างๆนี้จะทำมาพอดีนะครับ ไม่ต้องตัดบางยี่ห้อเนี่ย อาจจะต้องตัดแต่ตัวนี้ทำมาพอดีนะครับ แล้วก็เรื่องไซซิ่งท่อนะครับ ก็จะทำมาให้สอง สองขนาดนะครับ ก็จะมี วงนอกนี่ก็จะก็จะ ใหญ่กว่าวงในนะครับ อันนี้ทำมาดีมากนะครับ แถมมาด้วยเลยจากโรงงานเลยนะครับ สองตัวนะครับ สีดำนะครับ มาตรฐาน เป็นแบบนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีตัว ที่เปิดนะครับ ที่เปิดฝาตะกร้าปั๊มนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือที่มาจากโรงงาน แล้วก็มีคำถามที่พบอีกคำถามหนึ่ง ซึ่งถามกันบ่อยว่า เอ๊ะ อ่า ไอ้ปั๊มพวกนี้ คนขายมาดัดแปลงเอง หรือว่ามันเป็นมาจากโรงงาน ทำไมมันไม่มีปลั๊กเสียบมาให้ นะครับ เรียนว่ามาตรฐานที่มาจากโรงงานจริงๆเนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะครับ ทำไมเขาถึงไม่ทำปลั๊กมาให้นะครับ เนื่องจากว่าระบบปั๊ม สระว่ายน้ำหรือระบบที่ มีแรงม้าค่อนข้างสูงกว่าปั๊มน้ำที่เราใช้ตามบ้านเนี่ย ถ้าตามหลักวิศวกรรมนะครับ มันจะต้องมีตู้ control ที่มันมาตรฐาน ก็คือมี magnetic มี overload นะ ที่ ต้องประกอบในตู้ control เพราะนั้นเวลาประกอบในตู้ control เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ปลั๊กเราก็จะต่อตัวตัวสายเนี่ยเข้าที่ terminal ของตู้ไฟเลยนั่นเป็นสาเหตุที่เขาไม่ได้เตรียมมาให้ เตรียมมาให้ก็ต้องตัดทิ้งอยู่ดีนะครับ อันนี้เรียนให้ลูกค้าเข้าใจนิดนึงนะครับ แล้วก็กล่องมาตรฐานจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีบอกมีระบุชัดเจนนะครับรุ่นนะครับ มีโค้ดมีรุ่นมี แรงม้าบอกที่ตรงนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ ก็ ที่มาทั้งชุดเลยก็เป็นแบบนี้นะครับ ที่นิยมใช้ที่สุดนะครับสำหรับ Emaux รุ่นนี้ ก็เพราะว่า body เป็นเป็นรุ่นที่ body แข็งแรงมากพบปัญหาจากการใช้งานเนี่ยมีน้อยมากนะครับ body แข็งแรงนะครับ ถ้าเทียบรุ่นที่ แรงม้าเดียวกันเนี่ยสามารถทำ flow rate ได้เยอะกว่ารุ่นอื่นนะครับ แล้วก็เรื่องของมอเตอร์ที่ที่ดีกว่านะครับ มีการออกแบบการกันน้ำมามาตรฐานกว่า นะครับ จึงเป็นที่นิยมมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ Emaux เอส บี สิบห้า ขอบคุณครับ